สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ วัดไร่ขิงนะครับ นี่ครับ ก็จะเก็บบรรยากาศ วันนี้ก็ วันก็นี่ครับก็ยังมี ประชาชนนะครับมาปิดทอง ขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกัน อย่างเนืองแน่นเลยนะครับนี่ครับ ด้านในก็จะเป็น หลวงพ่อ วัดไร่ขิงนะครับนี่ครับ ประชาชนก็มากราบขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกัน เยอะเลยครับ นี่ครับ ทุกคนครับนี่ครับ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะครับมากราบขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ จะ พาทุกคนนะครับไป อัปเดตราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับว่า ตอนนี้มี ราคาวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ครับไปรับชมกันเลยครับทุกคนครับ ครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็นสถานที่ ถวายสังฆทานนะครับก็ นี่ครับ ถวายสังฆทาน ตามศรัทธานะครับ ครับ วันนี้ก็ผู้คนก็มาเยอะครับ ครับทุกคนครับนี่ครับสถานที่บูชา วัตถุมงคลหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับก็ จะมี นี่ครับยาวมาถึงถึงฝั่งนี้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ ของวัดไร่ขิงก็สถานที่จอดรถกว้างขวางครับทุกคนครับ นี่ครับ จุดบูชาวัตถุมงคลก็จะอยู่ ด้านนอกเลยนะครับด้านนอกเยื้องๆกันกับจุดบูชาธูปเทียนนะครับ ติดกันเลยครับจะอยู่คนละฝั่งนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับมา เริ่มมุมนี้เลยครับมุมนี้ดีกว่า นี่ครับ มุมนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เริ่มตั้งแต่มุมนี้เลยนะครับมุมนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรียญพุทธศิลป์ครับเนื้อ ทองทิพย์ครับ เนื้อทองทิพย์ บูชา เก้าร้อยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะเนื้อเรื่องเนื้ออะไหล่ลงยาครับ พันเจ็ดนะครับ เนื้อสำริดครับหนึ่งร้อยบาทนี่ครับ เนื้อทองแดงลมดำครับ หกร้อยบาทนะครับนี่ครับ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณโนหน้ายักษ์ครับเนื้อทองแดงลมดำ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้รุ่นเนื้อผงจำปีครับ เนื้อพุทธคุณบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อวัดไร่ขิง รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณโนหน้ายักษ์เนื้อทองทิพย์ครับสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ นี่ รุ่นเนื้อผงจำปีเนื้อกระเบื้อง บูชาร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ก็เนื้อผงจำปีเหมือนกันนะครับ เนื้อใบลานครับ ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เท้า ตั้งหน้ารถครับท้าวเวสสุวรรณโนหน้ายักษ์ครับเนื้อทองแดงลมดำแปดร้อยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อวัดลัดขิงพระผงจำปีชุดสามองค์ครับ นี่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ โอ้ผ้ายันครับผ้ายัน ลาภผลพูนทวีรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ ผ้ายันผืนขนาดใหญ่ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ ผืนขนาดกลางครับสี่สิบเก้าบาทนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ <coughs> อันนี้ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นผ้ายันพุทธศิลป์ครับขนาด เอ สี่ ไม่มีกรอบนะครับสี่ร้อยครับนี่ครับ ขนาด เอ สี่ นะครับไม่มีกรอบนะครับสี่ร้อย นี้โอ้นี่ครับนี่พร้อมกรอบนะครับ พร้อมกรอบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ครับ พร้อมกรอบนะครับทุกคน ครับ อันนี้ขนาด เอ ห้า มีกรอบครับ นี่ครับ มีกรอบสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ด้านใน หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเหรียญ สอทอเนื้อกระไหลทองครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับครับ รุ่นพระสังฆจายตั้งหน้ารถครับแปดร้อยครับนี่ครับ ครับ ครับแปดร้อย ด้านนอกนี้ไม่มีกรอบนะครับไม่มีกรอบ ก็ห้าร้อยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนั้นแปดร้อยนะครับ รุ่นพระกิ่งเล็กครับเนื้อทองแดงหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับนี่ครับหนึ่งพันบาทนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงพระกิ่งใหญ่ครับเนื้อทองแดง สองพัน นะครับนี่ครับ เลี่ยมให้เลยเรียบครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะครับทุกคนครับ ด้านล่างลงมาหลวงพ่อวัดไร่ขิง รุ่นพระกิ่งใหญ่ เนื้อทองเหลือง สองพัน ครับนี่ครับ พระกิ่งใหญ่หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับเนื้อเงินครับ สามพัน ครับ พระกิ่งเล็ก หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับเนื้อทองฝาบาทห้าร้อยครับ เหรียญสมโพธิสอทอครับเนื้อสำริดครับห้าร้อยนี่ครับ พระกิ่งใหญ่ นี่ครับเนื้อทองฝาบาทครับ หนึ่งพัน ครับ พระกิ่งใหญ่หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อนวโลหะ สูตร สี่พัน ครับนี่ครับ พระกิ่งเล็ก หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ เนื้อนวโลหะเต็มสูตร สองพัน ครับ ครับ เล็กก็ใหญ่นะครับ รุ่นพระช่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงโอ้ ชัยวัดพิมพ์เล็ก สองพัน ครับ นี่ครับ เจ้าสัว หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่น พระช่อเจ้าสัวพิมพ์เล็ก สองพัน ครับนี่ครับ ตรงนี้ นี่ไม่มีป้ายราคาบอกตรงนี้เป็นอ่า รุ่นบุญกฐินอุดมทรัพย์สองห้าหกเจ็ด เนื้อเงินลงยาเขียวพันห้าครับนี่ครับ มีเหรียญเล็กๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รุ่นกฐินอุดมทรัพย์เหมือนกันครับ เนื้อกระไหลทองร้อยห้าสิบครับ นี่ทองแดงลมดำนะครับอ่า เนื้อทองแดงลมดำหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะเล็กหน่อยนะครับเหรียญเล็กๆนี่ครับ อันนี้ก็เนื้อเงินลงยาแดงครับ รุ่นบุญกฐินอุดมทรัพย์ครับสองห้าหกเจ็ดครับพันห้านี่ครับ ด้านบน เนื้อกระไหลทองเลี่ยมฝังเพชรครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ครับ อันนี้เนื้อทองแดงลมดำเลี่ยมฝังเพชรเหมือนกันครับ สองร้อย เก้าสิบเก้าครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินครับ พันห้าครับนี่ครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นบุญกฐินอุดมทรัพย์สองห้าหกเจ็ดครับ ส่วนตรงนี้ หลวงพ่อวัดไร่ขิงโอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับ บุญกฐินอุดมทรัพย์ บูชาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อเงินลงยากฐินสองห้าหกหก สองพันห้านะครับนี่ครับ เนื้อกระไหลลงยาครับปีหกเจ็ดครับกรรมการครับนี่ครับ เนื้อกระไหลลงยานะครับสามร้อย รุ่นกฐินสองห้าหกครับเนื้อ ชนวนชุบทอง ลงยาแดงครับห้าร้อย นี่ทองทิพย์ครับ สามร้อยนะครับนี่ครับ นี่ห้าร้อยด้านล่าง เนื้อทองแดงลมดำสองร้อยบาทครับนี่ครับรุ่นกฐินสองห้าหกหกนะครับ อ่าอันนี้ ตัวอย่างพระเมื่อกี้ครับ อ่ามุมนี้กันต่อครับทุกคน มหามงคลเจดีย์เนื้อกระไหล ทองสามร้อยห้าสิบ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อ รุ่นบรมธาตุเจดีย์ครับ เนื้อนวะลงยาธงชาติ อ๋อนี่ครับ บูชาแปดร้อยนะครับ เพชรยอดฉัตรครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นเพชรยอดฉัตรเนื้อทองแดงห้าร้อยครับ มหามงคลเจดีย์เนื้อนวะครับพันสองครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่บูชาสองร้อยนะครับ นี่ รุ่นเพชรกับ เนื้อตะกัวหน้ากากอะไหล่ทองหนึ่งพันครับ รุ่นเทวประสิทธิ์เนื้อผงเหล็กไหลครับสองห้าห้าเก้าครับบูชาห้าร้อยนี่ครับ นี่เป็น หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับบูชาสามร้อยนี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับสองร้อยบาทครับเป็น เหรียญเล็กๆครับ นี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นใบมะขาม สีเงินครับ หนึ่งร้อยบาท นี่ก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงเหมือนกันครับ เป็นเหรียญครับสามร้อยบาทนะครับ เนื้อกระไหลทองครับห้าร้อยรุ่นเข็มกลัด นี่ครับ ห้าร้อยนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเหรียญเจ้าสัว ประจำวันเกิดนะครับอ๋อนี่ครับ สองร้อยบาทนะครับนี่ครับ เป็นแบบประจำวันเกิดนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นกรรมการครับสองห้าหกสามเนื้อทองแดงครับสองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ วัดไร่ขิงครับพิมพ์ใบโพครับสองร้อยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ปาตาลลงยาครับพิมพ์ใบโพ แล้วก็ หยดน้ำลงยาครับนี่ครับ สามพิมพ์นะครับทุกคนครับราคาเดียวกันเลยนะครับสองร้อยบาท นี้ รุ่นพุทโธเลยครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงแบบเลี่ยมนะครับร้อยห้าสิบ รุ่นเจริญพร แบบเลี่ยมครับสองร้อยห้าสิบครับ ว่าวจุฬาครับแบบเลี่ยมโอ้นี่ครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อมงคลรุ่นมงคลเจดีครับเนื้อเงินครับ รุ่นมงคลเจดีเนื้อเงินสองพันห้า พระผงสิบสี่ย้อนยุคครับ สองร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับ ด้านล่าง หลวงพ่อวัดไร่ขิง แปดร้อยบาทนะครับนี่ครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นห้าพี่น้องเนื้อกะไหล เลี่ยมห้าร้อยครับนี่ครับเลี่ยมทองเรียบร้อยแล้วครับเลี่ยมกรอบครับกรอบไมคอน น่าจะใช่นะครับ รุ่นพัดยศแบบเลี่ยมครับห้าร้อย
ไม่เป็น มึงจะปล่อยออกมาแม่กูเลย
เนื้อตะกั่วจำปีครับเลี่ยมฝังเพชรครับ นี่ครับ
เอาแล้วปลาสอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รุ่นย้อนยุค หนึ่งสี่ครับ เนื้อโลหะเลี่ยม สามร้อยห้าสิบครับ รุ่นชินบัญชรครับแบบเลี่ยมบางสามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่ครับ รุ่นชินบัญชร เลี่ยมใหญ่ครับเนื้อทองแดงชุบทรายทองครับหกร้อยบาทนี่ครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ มาทางนี้แล้วก็ ตั้งล่ารถท้าวเวสสุวรรณโนครับหน้ายักษ์อ๋อเนื้อทองเหลืองมีกรอบครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล็กลงมาครับเนื้อกระไหลทองสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ แล้วก็ทองแดงลมดำครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าครับท้าวเวสสุวรรณโนครับตั้งหน้ารถนะครับนี่ครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ ราคาก็ องค์ใหญ่ก็จะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่ก็ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงเหมือนกันครับ สองพันสองร้อย ครับพร้อมกรอบเลยนะครับตั้งหน้ารถนะครับ นี่ครับตั้งหน้ารถกรอบ กรอบมนสี่ร้อยห้าสิบนี่ครับ อันนี้ก็เป็นกรอบเล็กนะครับ ตั้งหน้ารถเหมือนกันครับสามร้อยห้าสิบครับนี่ครับ รุ่นพระชัยวัดเล็กเนื้อชุบเงินชุบทองสองร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ รุ่นพระชัยวัดใหญ่ครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อชุบทองสามร้อยห้าสิบ นี่ แขวนหน้ารถใบโพครับห้าร้อยนี่ครับ ใบโพแขวนหน้ารถครับหนึ่งร้อยบาทนี่ครับ
ง่วงนอนมากเลยตายคนได้เดี๋ยวก็ไม่นอนเดี๋ยวเย็นไม่ออกกำลังกาย
ครับตรงนี้ก็ด้านในครับ เหรียญ เจ้าสัวชุบเงินประจำวันเกิดครับประจำวันเกิด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นห้าพี่น้องลงยาครับพันห้านี่ครับ
เจอร้านแล้วอยู่นานนะกดเจอแล้ว
นี่ครับ ห้าพี่น้องลงยาครับพันห้านะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นสมโภชสามสิบปีสามแปดครับห้าร้อย รุ่นยอดธงครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงแบบเลี่ยมห้าร้อยนะครับ ด้านในเป็นอ๋ออันนี้ไม่ไม่มีป้ายราคาบอกนะครับต้องขออภัยด้วย หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับรุ่นเข็มกัดหลวงพ่อฝังเพชรใหญ่ครับ สามร้อยครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบล็อกเก็ตเล็กๆครับล็อกเก็ตหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับแปดสิบบาทนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นเข็มกัดเลี่ยมเพชรครับ ร้อยห้าเก้าครับนี่ครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับเนื้อกระไหลทองครับ แปดสิบบาทนะครับนี่ อันนี้ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับเนื้อทองแดง และเนื้อทองแดงลมดำครับห้าสิบบาทครับ นี่ครับ อืมแหนบห้อยพระครับแหนบ ห้าสิบบาทครับ สติกเกอร์หลวงพ่อครับ แบบสุญญากาศนะครับ สติกเกอร์หลวงพ่อวัดไร่ขิงห้าสิบบาทนะครับ อันนี้สติกเกอร์หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ สิบบาทครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นพระบูชาครับ ขนาดสามนิ้วธรรมดาครับบูชา สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ ขนาดสามนิ้วนะครับ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็พระบูชาครับสามนิ้วลมดำครับ สองพันห้าร้อย เหมือนกันครับ พระบูชาขนาดสามนิ้วกระไหลทองครับ สามพันสามร้อย นี่ครับ พระบูชาขนาดสามนิ้วปิดทองแท้ครับ สี่พันสอง ครับ ทางนี้ก็ขนาดห้านิ้วครับพระบูชาห้านิ้วธรรมดาครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับพระบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิง นี่ครับ สี่พันห้าร้อย นะครับอ่าตรงนี้เป็นขนาดห้านิ้วครับลมดำ พระบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ สี่พันห้าร้อย ครับนี่ครับ นี่คือขนาดห้านิ้วนะครับ สี่พันห้าร้อย หมดครับ นี่โอ้ นี่ครับขนาด พระบูชาขนาดเจ็ดนิ้วครับลมดำ บูชา แปดพัน ครับ ตรงนี้ก็เป็น พระบูชาขนาดเจ็ดนิ้วธรรมดาครับ แปดพัน เหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับพระบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับราคา แปดพัน ครับนี่ครับ ส่วนด้านนี้โอ้นี่ก็ขนาดเก้านิ้วครับธรรมดาครับ หนึ่งหมื่น ครับ นี่ครับ นี่ก็ขนาดเก้านิ้วกระไหลทองครับ บูชา หมื่นห้าพัน ครับ อันนี้ หนึ่งหมื่น นะครับขนาดเก้านิ้วเหมือนกันนี่ครับ นี่ กระไหลทองครับ หมื่นห้าพัน ครับนี่ครับ ตรงนี้อ่า ขนาดเก้านิ้วครับปิดทองแท้ครับบูชา หมื่นเจ็ดพัน ครับนี่ครับ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ หมื่นห้าพัน แล้วก็หนึ่งหมื่นนะครับ ตรงนี้นี่ครับ แปดพัน บาทนะครับตรงนี้ แปดพัน ครับ มีท้าวเวสครับ ท้าวเวส สามพัน ครับท้าวเวส ตรงนี้ แปดพัน ครับ ครับองค์ใหญ่สุดครับด้านในครับ ครับ อืม ครับสำหรับอ่า วัตถุมงคลของทางวัดไร่ขิงก็ จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับ นี่ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ